สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาดูคมพันจะทำมะกรูดเชื่อมค่ะมะกรูดเชื่อม สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ อี พี ที่สามสิบเอ็ดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มะกรูดน้องเตือนใจค่ะ น้องสาวคมพันเก็บมาให้ คมพันก็ซื้อน้องเตือนใจค่ะ ซื้อมาทำคลิปค่ะพี่น้องมะกรูดอยู่หนาค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บีบน้ำ บีบน้ำกับไหนออกก่อนค่ะพี่น้องนี่ค่ะ บีบน้ำมะกรูดกับไหนมะกรูดออก บีบง่ายอยู่ค่ะก็จะมี ลูกเล็กลูกใหญ่ผสมกันแต่ก็ทำได้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ทำมะกรูดเชื่อม อี พี ที่สามสิบเอ็ดค่ะ ช่วงที่บีบน้ำมะกรูดครูพันจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ ครูพันจะร้องเพลงรอหันค่ะเป็นเพลงที่ครูพันประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ อี พี ที่สามสิบเอ็ดนะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ รอเรือรอเรือสองตัวอย่ากลัวเรียกว่ารอหัน พยัญชนะรอเรือคู่กันออกเสียงอันเร็วพันทันใด บรรเทาบรรทัดบรรเลงคลื่นเคลงรอหันหันษา บรรลุพรรษาบรรพชาเลือกสรรมาบรรดาบรรจง บรรทมบรรพตบรรลัยตั้งใจอ่านเขียนรอหัน บรรทุกบรรจุกรมธรรม์รวมสังสรรค์รอหันจัญญาบรรยายบรรหารกันไกล สุขใจบรรเจิดเลิศล้ำ เรียนรู้ฝึกอ่านเขียนคำอ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดีอ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี รอเรือรอเรือสองตัว อย่ากลัวเรียกว่ารอหัน พยัญชนะรอเรือคู่กัน ออกเสียงอันเร็วพันทันใด บรรเทาบรรทัดบรรเลง คลื่นเคลงรอหันหันษา บรรลุพรรษาบรรพชา เลือกสรรมาบรรดาบรรจง บรรทมบรรพตบรรลัย ตั้งใจอ่านเขียนรอหัน บรรทุกบรรจุกรมธรรม์รวมสร้างสรรค์รอหันปัญญา บรรยายบรรหารกันไกล สุขใจบรรเจิดเลิศล้ำ เรียนรู้ฝึกอ่านเขียนคำ อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี จบแล้วค่ะ รอหันนะคะ รอเรือตัวแรกจะเขียนแทนด้วยม่านอากาศ รอเรือตัวที่สองเขียนแทนด้วยนอหนูค่ะ การอ่าน คำที่มีรอหันนะคะ ควรที่จะมีบัตรคำศัพท์ควบคู่กับบัตรคำอ่านด้วยค่ะ นักเรียนจะได้อ่านคำที่มีรอหันได้ถูกต้องนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะพี่น้องวิธีการดำรงชีวิต บ้านเฮาบ้านนอก บ้าน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามภาษาค่ะพี่น้อง คมพันธ์ก็ทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ดู นี่ค่ะ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเลยด้วยค่ะพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ทุกกำลังแรงใจมีคุณค่ายิ่งเลยค่ะ ทุกข้อคอมเมนต์นะคมพันธ์ก็น้อมรับด้วยความยินดียิ่งนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงที่ให้คำแนะนำให้ข้อเสนอแนะ นะคมพันธ์ก็จะนำมาพิจารณาปรับปรุง พัฒนาคลิปทำช่องคมพันธ์ให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะบีบออก แล้วก็จะคั้นรอบที่หนึ่งค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ต่อไปก็มาดูการคั้นเกลือค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คั้นเกลือมะนาว รอบที่หนึ่งนะคะ ใส่เกลือลงไปสามช้อนโต๊ะค่ะ เกลือลงไปสามช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ อ่า ล้างออกเลยค่ะ ไม่ต้องคั้นนานค่ะ เดี๋ยวมะกรูดเราจะช้ำค่ะ คั้นเกลือรอบที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำออกค่ะ ฮึบ ต่อไปคั้นเกลือรอบสองจ้า คั้นลงไปเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คั้นเกลือรอบสองจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ กุมพันธ์ทำมะกรูดเชื่อม อี พี ที่สามสิบเอ็ดนะคะ ตอนนี้กำลังคั้นเกลือรอบที่สองจ้า พอแล้วค่ะ เปิดน้ำล้างเลยค่ะ ต่อไปคั้นเกลือรอบสามจ้า คั้นเกลือรอบสามค่ะ เอฟ ซี ค่ะปึ๊บ คั้นไปเลยค่ะ คั้นเกลือรอบที่สาม พอแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เปิดน้ำล้างเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นการล้าง หลังจากที่คั้น สามครั้งแล้วเป็นการล้างน้ำครั้งที่หนึ่งไปเลยนะคะนี่ค่ะ ล้างน้ำรอบที่หนึ่งค่ะ พอแล้วค่ะ ล้างน้ำรอบที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ล้างน้ำครั้งที่สองค่ะ หลังจากที่ คั้นเกลือสามรอบแล้วล้างน้ำสามครั้งนะคะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ล้างน้ำครั้งที่สองค่ะ น้ำเริ่มใสแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น้ำเริ่มใสแล้ว พอค่ะ ล้างน้ำสะอาดล้างน้ำสามรอบค่ะ หลังจากที่คั้นเกลือสามครั้งแล้ว ล้างน้ำสุดท้ายค่ะ น้ำสามค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะน้ำ จะเห็นได้ว่าน้ำใสแจ๋วมะกรูดเราก็ใสค่ะ อี พี ที่สามสิบเอ็ดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ คำพันธ์จะได้ไม่หลง อี พี ถึง อี พี ที่สามสิบเอ็ดแล้วค่ะ วันนี้การเชื่อมมะกรูดจะออกสาม อี พี นะคะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดค่ะ สาม อี พี ค่ะ แต่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามสิบเอ็ดค่ะ พอแล้วค่ะ ทีนี้เราก็บีบ บีบน้ำออก เตรียมแช่ แช่เกลือ แช่น้ำเกลือประมาณสองชั่วโมง แล้วก็ทำการเชื่อมค่ะ นี่ค่ะ เอามาดูกับ เอฟ ซี ค่ะ ใส่เกลือลงไปสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสะอาดลงไป ใส่น้ำดื่มสะอาดลงไป หนึ่งลิตรครึ่งค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เราก็จะแช่ไว้ แช่ไว้ประมาณสองชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ ใส่มะกรูดลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ห้าสิบลูกนะคะ ห้าสิบลูกผ่านขั้นตอนการคั้นเกลือแล้วก็แช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไป ครั้งแรกใส่ไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ช่วงท้ายๆที่เราจะทำเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่ไปอีกหนึ่งร้อยมิลลิลิตร สรุปแล้วน้ำเชื่อมก็จะเป็นสามร้อยมิลลิลิตรค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงใส่ลงไปหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ หนึ่งกิโลกรัมต่อมะกรูดห้าสิบลูกนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำดื่มสะอาดลงไป น้ำดื่มสะอาดห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แค่ห้าร้อยมิลลิลิตรพอค่ะ เกลือค่ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใช้ไฟระดับไฟกลางนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวครูพันธ์จะมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ ทวนสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ มะกรูด ห้าสิบลูกนะคะ เราจะใช้น้ำตาล น้ำตาลทรายแดง หนึ่งกิโลกรัม น้ำเชื่อม สามร้อยมิลลิลิตร น้ำดื่มสะอาด ห้าร้อยมิลลิลิตร เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เชื่อมเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะเสร็จ ใช้ไฟระดับไฟกลางนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ทุกกำลังแรงใจถือว่ามีคุณค่ายิ่งเลยค่ะ คำพันธ์รักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวคำพันธ์จะมาถ่ายอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยงามเลยค่ะ สีเหลืองเริ่มสวยงามแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ จนกว่าจะเสร็จค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มะกรูดเชื่อมคำพันธ์ อี พี ที่สามสิบสองค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ สำหรับสูตรการเชื่อมมะกรูดนะคะ ก็ มะกรูดหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ทั้งหมดห้าสิบลูกค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ห้าสิบลูก ได้หนึ่งกิโลกรัมก็จะใส่น้ำดื่มสะอาดห้าร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลกรัม น้ำเชื่อมสามร้อยมิลลิลิตร เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ เชื่อมเป็นเวลานานหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะได้มะกรูดเชื่อมที่มีสีสวยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ใส อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ พบกับคำพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะ มะกรูดเชื่อม อี พี ที่สามสิบสองนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ